สวัสดีครับ ผมช่องน้ำจุดน้ำซับนะครับ วันนี้ผมจะมาเอ่อพูดเรื่องเอ่อ เอ่อ คลิปที่เป็นไวเป้นะคะ ไวเป้นักเลงขาสั้นใช่ไหมครับ เนี่ยนะคะ ผม ดูคอมเมนต์แล้วมีแต่คนด่าน้อง แต่บางคนก็ให้กำลังใจนะ ดีดีครับ บางคนให้กำลังใจดีดีดีครับ แต่บางคนก็ด่าไปเรื่อยครับ ผมจะบอกเลยครับ น้องเขาครับ ผมคิดว่าผมทำคอนเทนต์ดีไหมกับคิดกับแม่นะครับ ทำคอนเทนต์ดีไหม ผมก็เลยทำเล่นๆนึกว่ามันจะไม่ได้ล้านวิวอย่างนี้ไง อืมใช่ไม่มันจะได้แสนการดูแสนผมผมตกใจมากครับทุกคน แล้วแล้วกดไปดูกระดิ่งอ่ะไม่มีแต่คนด่าครับด่าด่าด่าบางคนก็ก็พูดดีนะเออดีแล้วครับ ผมก็ คนที่พูดดีอ่ะผมก็ดีใจนะครับ เออแต่ผมที่พูดร้ายครับ คนที่พูดร้ายอ่ะผมก็ ไม่เป็นไรครับ ให้อภัยได้ครับ ครับ เออผมคิดคอนเทนต์กับแม่ดีๆนะครับ แล้วผมก็ไม่คิดว่ามันจะเป็น ขนาดนี้ครับ <laughs> เออผมต้องขอโทษแทนน้องด้วยครับ เพราะว่าน้องน้องน้องเขาแค่อายุน้อยอยากอยากทำเหมือนไวเป้งอะไรอย่างนี้ครับ เออผมมาพูดเรื่องประเด็นนะครับ หวังว่าทุกคนจะดูนะครับ สวัสดีครับ